อุ้ยนั่นน่ะเอาโซ่เนี่ยเนี่ยจอยปาด
ยี่สิบ โอ้ย
ยี่สิบป่ะ
โอ้ยยิ้มก่อน
ขึ้นไปนี่ก็เสียวข้อดึงในบ่ต้องมัน
อ่ะเฮ้ย
ดินใจกัน คนละปีวะ
ลองเบิงนี่เด็กเป็นตาได้อยู่นั่น อ้าว
กึกกึกกึกโซ่
ปืดปืดปืด โอ้โหหัวพร้อมปาดยี่สิบ
แป้งท่าไปละพ่อ มีมีสุขัง
ฮะ
ปาด
แป้งดีพร้อม
ออกไปทั่วเลยเนาะ พันอีหยังกันเนี่ย
โอ้ยเอากล้องใส่ซื้อปากให้เขายิ้มยังเอาอีโมงอัดปากอยู่
ว่าไอ้ท้ายนี่ ท้ายที่
ใช่ล่ะพูดอยู่เบื้องหลังเบื้องเด้อ
ทั่วประเทศได้ตี กันเป็นหัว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 ลาย
ทั่วประเทศประเทศนี่ มาหลายครั้งเนาะ
อ่อนพญายพุ่มจ้า
ปาด
เราเฮ็ดปุ๋ยเราเฮ็ด
เอาเอา จับเป็นคนไทยได้ปฏิไทยใช้ได้นั่น
ที่ว่าภาพนี่เออนั่นหัวนั่นใหญ่ๆนั่นเราให้เล่านั่นนั่น
เออไทยจับเลิศ เอา
ปุ๋ยบ่ได้ใส่ก็ยังขนาดนี้เนาะเที่ยวใส่ปุ๋ยสิซ้ำ
เออ อันใช้ใช้ปุ๋ยทำไดอะที
เบิ้ง เบื้องต้นนั่นไหม ว่านแม่นอันหัวหัวกิ่งกองโอ้หัวยังก็ได้บ้านแต่
ก็ใช่
หัวกระชายโอ้ยมาบังกระชายไง
เอาแล้วมันนี่บอกเวียด
นี่กระชายไงนี่ ป้าดนี่นี่อันนี้เบิ้งอันบ่
อันนี้นี่เพิ่ง
เอองามป้าดหัวหลายข้างเนาะ
มันมาใช้ปุ๋ยเห็นไหม มันมาใช้ปุ๋ยเห็นไหม
เออ โอ้ยหลายหลาย
หัวดกแต่ว่าถ้ามีปุ๋ยเคมีคือโมนี่บ่ธรรมดาเอานี้บ่เบิดเด้อนี่เบิ่งนั่นเป็นหยังพุ่นน่ะ
ป้าดหัวมันคือหลายแต่จักหัวสิบหัวผลเนาะ
สิบกว่าหัวสิบกว่าหัวได้เลย
ป้าด
แต่ละต้นแต่ละเงา
สิบกว่าหัวอะโดด
สิบกว่าหัวมันธรรมดาเด้
เบิ่งเบิ่ง
อยากรีบไปหาหมอ
สวัสดีค่ะ ช่อง pa.d channel คนไทยกาฬสินธุ์เกษตรพอเพียงแบบบ้านๆเมื่อนี้พามาบังขุดมันจ้า เอารถขุดมัน มาเบิ่งน้ำกันจ้า เพิ่นขุดได้สองแถวแล้ว ตอนแรกใส่คนถอนเอา ใส่คนถอนเอามันถอน เอารถมาขุด ขุดง่ายอะจ้ะ จังบ่เสียแห้งเอาแห้งไว้แบกขึ้นรถ เบิ่งน้ำกันค่ะ แถวได้บอกผู้วิทย์ อันนี้มันคู่ไง นี่ รถไถแล่นไปอันนี้ก็ขึ้นมา สวยจ้าสวยโอ้ยดึงขึ้น นี่นี่นี่ดึงขึ้น โอ้ย สวย นี่จ้า อึ๊บ ขุดมันจ้ามือนี้ขุดมัน ป้ามาขุดมันแบบใส่รถไถ ขุดมันแบบใช้รถไถ นี่ค่ะขุดแล้วมันจะขึ้นเป็นแถว แบ่งหน้าที่กันทำค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็เอาหัวมันขึ้นส่วนหนึ่งก็ตัด อีกส่วนหนึ่งก็เก็บใส่ถุง รอยกขึ้นรถ อีกส่วนหนึ่งก็ไถไปค่ะ นี่บัดนี้ขน
มันบ่ได้หน่อยใหญ่เลย
บัดนี้ขนขึ้นรถเด้อบัด อันเข่งอันเข่งอันนี้แข็งแรงดีเนาะเขาเฮ็ดสำหรับมาอันนี้ อ้าว ร้อยเจ็ดสิบหกกับร้อยแปดสิบพุ่นน่ะพอดีเลย พอดีกันเลย อาดอันสิแบกได้บ่คือล้นเข่งคักแท้
เขาเอาน็อต ไม่ลองของมัน
เห็นบ่ตี สวดเข่งเลยบัดนี้จะจื้อบัดนี้ เห็นบ่หัวกับหัวกับมีแต่หัวใหญ่ๆอีก อืม <laughs>
เฮ็ดนี่ได้เฮ็ดได้เห็นหัวมันอยู่
ปาดได้เป็นพระเอกคนสุดท้ายตน
เนี่ย บอกนึงมาว่า วันบอกสมหีดักก็ที่แรกแล้วสิ
อืม เติร์ดปะนี่ เสร็จแล้วค่ะ มันได้เท่านี้แหละค่ะ ปีนี้ อ่า ราคาอยู่ที่ สองบาทสี่สิบ สองบาทถึงสองบาทสี่สิบต่อกิโลค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เหมาจ้า อันนี้เหมา รับจ้างเหมาตันละหกร้อยบาท น่าจะได้ถึง คาดคาดการว่าน่าจะได้สิบตันจ้ะ จะได้บ่